ดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะฮะวันนี้ก็ อยู่กันในมินิเกม Murder Mystery นั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้ เราเป็นคนดี <laughs> ฉันเชื่อว่าพวกนายก็เป็นคนดีอะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ skin อากาซึมะเซนิสึนั่นเองคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเป็นเซนิสึยอดนักสืบนะคุณผู้ชม เฮ้ยมีท่าเต้นด้วยว่ะเฮ้ย <laughs> กูก็อุตส่าห์เชื่อว่ามึงเป็นคนดี ไอ้ห่าควักมีดออกมาอย่างกี้ก็ไม่เอา โอ้โห ตายตายกูวิ่งแล้วจำไว้นะคุณผู้ชมไอตัวใส่มงกุฎเป็นว่ะโอ้โห สะดุ้งปะโตแม่อยู่ๆก็มาถือมีดแหมทำเป็นเต้นทำเป็นเต้นแล้วอยู่ๆก็ควักมีดก็ต้องหาเหรียญมาคุณผู้ชม หาเหรียญ10เหรียญเพื่อที่จะเอาธนู ไอ้ยาชาชาบอกเลยว่าน้าไม่ได้กินฉันหรอกนะ เมื่อกี้เขาจะทำเป็นฟันเนียนฟันเราแต่เขาฟันไม่โดนคุณผู้ชม จบเลยบอกเลยว่าโคตรจบอะฆาตกรยังอยู่ชั้นบนอยู่เลยอะคุณผู้ชมทำไงดี เราจะ ได้เหรียญครบแล้วคุณผู้ชม เราขึ้นไปล่าฆาตกรกันเถอะ ฉันน่ะคืออากาซึมะเซนิสึที่ โหดที่สุดไงล่ะ อุ้ยตกใจ ไอตัวมงกุฎไอตัวมงกุฎอยู่ไหน ออก ใช่คนเมื่อกี้ไหม ผมลืมอ่ะว่ามันใช่ skin เมื่อกี้ไหมอ่ะหรือมันเปลี่ยน skin ปะวะ ผมจำได้แค่ว่ามันใส่มงกุฎ ฆาตกรรู้สึกจะไม่ค่อยทำอะไรเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวยิงโดนกันเองนั่นแหละสวย ทำดีมากครับพี่โพล่าเบ ไม่ได้อะไรเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห ว้าวเขาวงกตว้าว ว้าว เป็นไรอะเพื่อนคอตกมาเลย เป็นไรอะเพื่อนคอตกมาเลย เฮ้ยโพล่าเบโพล่าเบ กูขอเหรียญ <laughs> ขอเหรียญนะเฮ้ย ไม่ใช่พวกเราแล้วไม่ใช่พวกเราแล้ว พวกเราคือทีม we are the team ไปเลย นำไปเลยลูกพี่เปิดให้มันเดินง่ายๆนะเวลาจุกจะได้จุกได้นะคุณผู้ชม เฮ้ย มีศพอยู่ตรงนี้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหายไหมไม่นะ ประตูต้องเปิด อย่างที่เลยเฮ้ยไม่ใครใส่ skin ไก่อ่ะเฮ้ยน่ารักโอ้ my god นี่เป็นไง คุณเป็นคนที่เก็บเงินได้เยอะที่สุดอ้าว เนี่ยโมเดกดเล่นเนี่ยออกเฉยเลยมาเดี๋ยวพ่อค้า พ่อค้าทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเพื่อนทำอะไรทำอะไรอ่ะพ่อค้า พ่อค้าทำอะไรอยู่ โอ้ยโยโย่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
เฮ้ย ตามคุณผู้หญิงคุณผู้ชม ตามผู้หญิงปกป้องผู้หญิงสุดชีวิตคุณผู้ชม อ้าวจบง่ายจังอ่ะพี่ เฮ้ยเจ้าหญิงกัมเบลอ้าวหาหน้าไม่เจอเจ้าหญิงกัมเบลสวัสดี สวัสดี จ้ะเฮ้ยเพื่อนทำงานเหรอเพื่อน ทำงานด้วยทำงานด้วยทำงานด้วย ทำงานทำงาน <laughs> ทำงานทำงาน เอาเพื่อนไม่ทำงานเหรอเพื่อนเพื่อนไม่
何？お前はもう死んでいる。
ฮะฮิฮะฮะอุ้ย สุดยอด เราเป็น sheriff คุณผู้ชม เราจะเป็นผู้พดุงความยุติธรรม ใช่แล้ว ผมคือ ใครวะ ซีฟสตีฟโอ้โหศพเต็มเลย เราจะเป็นผู้พดุงความยุติธรรม ใช่แล้ว ผมคือ ใครวะปกป้องผู้หญิงสุดชีวิตคุณผู้ชม
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮะ ขอตัวลาไปก่อนฮะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ และครั้งหน้าเราต้องเป็นฆาตกรแหละ ครั้งนี้เราไม่ได้เป็นเลยอ่ะ เราจะต้องเป็นฆาตกรให้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่ฮะ